สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Konluk lamchee ครับ กับคลิปวิดีโอนี้เรามาติดตามรับชมในส่วนของศาสตร์ตัวเลขจากปฏิทินจีน งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 หลังจากงวดที่แล้วเข้า 05 ตรงๆ หลังจากงวดนี้เรามาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ